หลังจากคืนวันงานเทศกาลดอกไม้ไฟ ผมกับคุณเมกุโระได้จูบกันครั้งแรก ว่าไปนั่น พอเวลาผ่านไปแล้วก็ไม่อยากเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย หนำซ้ำความรู้สึกยังจำไม่ได้แล้ว ถึงอย่างนั้น กระทั่งตอนนี้ก็ยังใจเต้นไม่หยุดสักที และตอนนั้นทางคุณเมกุโระเองก็ เฮ้ย โคกะ ขอโทษทีนะ ฉันไม่ทันได้ระวัง ไม่เป็นไรใช่ไหม ครับ วันนี้มีการแข่งวอลเลย์บอลนี่นะ ถึงจะโดดเรียนไปดาดฟ้าก็ไม่มีใครว่า ช่วยได้มากเลย หืม คนดูเยอะจังแฮะ หรือว่าจะ
เมกุโระเอาเลย ค่ะ
ว่าแล้วเชียว จบเกม ผู้ชนะก็คือ ปีหนึ่งห้องบีครับ น่ารักสุดๆไปเลยเนาะ ไปหาเธอกันเถอะ
ตอนนี้เธอจะมีแฟนหรือยังนะ
จบแล้วนี่ ไปหาเธอใกล้ๆกันดีกว่า เดะ
พวกแกนี่มันน่ารำคาญจริงๆ การแข่งขันก็จบแล้วนี่ รีบๆใส่หัวกันมาได้แล้ว
เอ๊ะ
ฮะ
อะ เออดีครับ
นายเองก็ด้วย
ผมด้วยเหรอ
เออคุณโคกะ
ครับ
หน้าคุณโคกะไปโดนอะไรมาเหรอคะ
เฮ้ ไม่ครับ อันนี้แค่ไปโดนอะไรสักอย่างชนมาก็เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกนะครับ
งั้นเหรอคะ กรุณาดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ แย่แล้ว แย่แล้ว ตอนนี้เราดันมานึกถึงเรื่องจูบเอาซะได้อะ
นี่เมกุโระปล่อยเจ้านั่นไว้เถอะ ไปกิน ฮัลโหล มีอะไร หาตอนนี้เลยเนี่ยนะ พูดอะไร ฮะ มาถึงแล้ว บ้าหรือเปล่า เฮ้ย ช่วยไม่ได้นะเวนเอ้ย อยู่ตรงนั้นก่อนนะ ฉันไปก่อนนะ งั้นเหรอ
อืม
นาย อย่ามาทำเป็นอวดดีไปหน่อยเลยนะ
เราน่ะ อาจจะอวดดีไปหน่อยก็จริง ก็จูบครั้งแรกมันช่างสุขใจเหลือเกิน หรือว่า เพราะเป็นครั้งแรก มันก็เลยรู้สึกพิเศษหรือเปล่านะ
คุณโคกะ
ฮะครับ มีอะไรเหรอ
วันนี้ฉันไม่มีธุระอะไรแล้วค่ะ คุณโคกะล่ะคะ
คือพอดีว่าช่วงบ่ายผมยังมีแข่งอยู่นะครับ
มาทานข้าวกลางวันด้วยกันไหมคะ
เอ๋ เมื่อกี้เหมือนมีความรู้สึกบางอย่างลอยเข้ามา ถ้าเธออยู่ด้วยกันกับเราแล้ว เธอจะรู้สึกรังเกียจเราไหมนะ
หรือว่าจะอยากจะจูบมากกว่าเหรอคะ
เฮ้ เดี๋ยว ว้า
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
<laughs> อืม ทำอะไรเนี่ยเรา
คุณโคกะ ไม่ชอบงั้นเหรอคะ ที่จะจูบกับฉัน คงผิดหวังจะที่คิดไว้สินะคะ
ไม่ใช่แบบนั้น แค่ผมน่ะ จูบน่ะ จะพูดว่าเตรียมใจหรือยังไงดีล่ะ
ทั้งที่คุณเคยจูบมาแล้วเนี่ยนะคะ ถึงครั้งแรกของฉันจะต้องใช้ความกล้าเป็นอย่างมาก แต่พอทำไปเรื่อยๆ เรื่องแบบนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปโดยสิ้นเชิง เพราะงั้น
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ถึงตอนนี้ผมอาจจะยังทำไม่ได้ ก็จริงที่เธออาจจะชินกับจูบไปแล้วก็ได้ แต่สักวันผมจะใช้ความกล้าเพื่อที่จะจูบคุณเอง แต่ว่าผมจะทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้หรอกนะ พออยู่กับคุณเมกุโระ ผมน่ะ ต่อให้เป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3หรือแม้แต่จะเป็นร้อยๆครั้งก็ตาม ทุกๆครั้งที่ผมจูบกับคุณเมกุโระ จะเป็นครั้งที่พิเศษสำหรับผมเสมอ ความรู้สึกที่วกวนและสับสนในใจ มันได้เปลี่ยนแปลงออกมาเป็นคำพูด ทั้งหมดนั้นผมจะเก็บไว้เป็นของสำคัญ
งั้นเหรอคะ งั้นฉันเองก็จะเก็บไว้เป็นของสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ของสำคัญของคุณโคกะน่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะทำอีกแล้วก็
ที่ผ่านมาผมมักจะเป็นคนรับเสมอเลย
อย่าเกรงใจที่จะขอนะคะ
ถึงมันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จระดับโลกก็เถอะ ยังไงซะ ตอนนี้ก็เข้าใกล้จุดหมายที่เคยตั้งไว้แล้วนะครับ
ช่วงบ่ายก็พยายามเข้านะคะ
อะครับผม
ขอขอบคุณผู้แปล
ขอขอบคุณผู้แปล คุณโทโมซามะ
คุณโทโมซามะ